สนับสนุนโดย Dutch Mill Selected คัดสรรทุกหยดจากฟาร์มคุณภาพ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์ โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อย ง่ายมาก ชูวี่มิลค์แคนดี้เต็มรสแน่นมาก โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
นะโฟกัส
แล้วมันแทรกไง
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
ขอแทรกนิดเดียวแทรกนิดเดียวแทรกนิดเดียว
อะไรวะนี่ตอนนี้เราดูเรื่องคู่เรื่อง
พี่ พี่พี่ติ๊กเดี๋ยวฝากดูให้นิดนึงฝากดูให้นิด
ตกใจอ่ะ
ขอขอแทรกนิดเดียวเองขอแทรกขอแทรกนิดนึงขอแทรกนิดนึงนะ
เจ๊เจ๊มาเจ๊นี่มาแซงนะอะไร
ตกใจอ่ะ
จะทำไม
แม่บอกว่า
เอาแม่
แม่
นี่แม่เหรอโอ้แม่
ตกใจ
โอ้สวัสดีครับแม่ยาย
ตกใจอ่ะ
เร็วไปไหม
ช็อกจริงอันนี้
อะไรครับเรื่องอะไร
ช็อกจริงไหมเพราะอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อเช้าเมื่อเช้าออกจากบ้านแม่บอกว่าเดี๋ยวจะกลับกาญจนบุรีไปหาตา
แม่
แม่เนียนนะแม่เนียน
จะขนแมวกลับไปด้วยจะขนแมวกลับไปด้วย
แม่จะโอนแม่กลับด้วยตอนนี้ก่อนจะกลับไปหาตาก็มาหาก่อน
ค่ะ
นี่แม่ไว้ผมม้าตลอดป่ะ
มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เขา
แม่เขาแบล แม่เขาแบลชอบทำตัวแอบแบลไง
เออ
อ๋อเหรอ
แม่คะเห็นบอกว่าตอนที่ท้องน้องโฟกัสเนี่ยบอกว่าอยากได้ลูกชายมากเหรอคะแม่
อ้าวเหรอฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากได้ลูกชายอ่ะ
ว่าลูกชายเนี่ย
เออ
ยังไงเราเราคิดว่าน่าจะเป็นห่วงน้อยกว่าลูกผู้หญิง
ดูแลง่าย
อ๋อผู้หญิงเลี้ยง
ดูแลน่าจะไอ้
เลย
เลี้ยงดูยากกว่าอ่
นั่นกว่า
เลย
อะไรประมาณ
า
ตั้งใจอยากจะมีลูกผู้ชาย
นั้น ผู้ชายใช่
แม่ก็เลย
เอารูป
เอารูป
รูปเด็กผู้ชายมาแปะไว้
อุ้ยขนาดนั้นเหรอแม่
แล้วก็ใส่นวมอะค่ะนวมสีแดง
เป็นเหมือนผู้ชายเป็นนัก
นัก
อ๋อใน
เป็นนัก
มวย
รูปในรูปใน
มวยเป็นเด็กอะค่ะ
อ๋อนึก
รูปอ่าฮะ
เด็ก
นึกว่าแม่นอนแล้วใส่นวม
เด็กเล็กๆไม่
เออ พ่อไม่งงเลยจะชกทั้งคืนเลยไง
เขาบอกว่าเวลาคนท้องให้ดูแบบเด็กน่ารักน่ารัก
อืม
แล้วเราอาจจะแบบจะได้แบบอย่างนั้น
อ๋อ แม่ผมไม่
เอาออกมา
บ้าง
ได้แม่ผมไม่ได้
ก็น่ารักนะแม่นะ
แม่แต่เห็นบอกว่าพอน้องโฟกัสคลอดออกมาแล้ว เขาเหมือนผู้ชาย
เหมือนผู้ชายยังไงเขาก็เป็นผู้หญิงน่ารักเนี่ยก็สวยน่ารัก
เขาเขาใช่ เขาเลี้ยงอยู่อยู่เมืองกาญไงแล้วเขาเลี้ยงแบบอยู่กับเด็กผู้ชาย
มีแฟนด้วยมีแฟนด้วย อ๋อเขาอยู่กับเด็ก
อ่าฮะ
เป็นเป็น
ผู้ชาย
อ่าฮะ
ลูกพี่ลูกน้องกันนะเป็นฝาแฝดผู้ชาย
ครับเป็นฝาแฝดลูกผู้ชาย
เลยเลี้ยงด้วยกัน
ใช่ ใช่แล้วเขาก็เลยจะแก่นๆเหมือนกับพี่ชาย
เหมือนผู้ชายไอ้ความแก่นเป็นยังไงบ้างแม่
ใช่ ท้าเด็กผู้ชายต่อย
ฮะ
ตอนนั้นมันเด็กมากค่ะแล้วจำได้ว่าเหมือนแบบมาแกล้งพี่แล้วพี่เป็นคนไม่ค่อยสู้คนพี่ชายทั้งสองคนอ่ะ
พี่ชายไม่ทุกคน
ไม่ค่อยสู้คนเหมือนตอนนั้นแบบ
เราของขึ้น
ใช่แล้วก็แบบเอ้ยทำไมแกล้งบ่อยจังก็เลยแบบลากไม้ขนไก่ไป
ไม้ขนไก่ที่ปัดเนี่ยเหรอ
เออแล้วแบบยังเด็กมากคือไม้ขนไก่ลากพื้นนะคะ
อ่ะ อ่ะ ล้างพื้นมา
อ่า
ลากพื้นแล้วก็เดินมาแล้วก็บอกว่าใครมาไหนแกล้งพี่กูมึงออกมามึงออกมา
เอาเหรอตั้งแต่เด็กเลยเหรอคุณแม่
ใช่ใช่
เออ
แล้วไงตีเขาไหม
อ้าว
ก็ไม่กล้าเขาไม่เขาเขาไม่กล้าออกมา
หรือท้าเฉยๆโอ้ยที่แสดงว่ามีบุคลิกเป็นผู้ชายมาตั้งแต่ตั้งแต่
อ่าใช่
แก่นแก่นห้าวห้าว
เด็กๆเลย
อ่า
ไม่ได้ว่ามัน
เห็นแม่บอกว่าเนี่ยตอนเวลากลับมาจากถ่ายละครเนี่ยแต่งแล้วก็นอนเลย
เห็นบอกว่าไม่ชอบอาบน้ำ
ไม่ชอบอาบน้ำใช่ไหมแม่
เออไม่ชอบอาบน้ำด้วย
จริงหรือเปล่าของของ
ทำไมสกปรกอย่างเงี้ยน่ะ
เด็ก
เออ
อาบแต่อาบแต่อยากไม่อาบเยอะเดี๋ยวสะอาด
ไม่อาบเยอะ
นั่นแหละเขาเรียกไม่อาบเขาเรียกไม่อาบ
ไม่อาบเยอะคือไง
เออก็อาบ
บอกให้อาบน้ำพอเข้า
อ่ะแม่บอกว่าให้อาบน้ำ
พอเข้าห้องน้ำปุ๊บ
ครับ
เขาราดน้ำ
ปึ้ม
เอาราดน้ำยังไงราดน้ำยังไง
แล้วน้ำโดนตัวไหมคะ
ราดราดน้ำ
โดนตัวไหม
ราดน้ำไป
ไม่ก็ทำให้ห้องมันเปียกหน่อย
เปียกใช่ใช่ราดน้ำ
เฮ้ยพยายามขนาด
เดี๋ยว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 
แล้วไม่ไม่แล้วไม่โดนตัวโดนพื้นโดนอะไร
เดี๋ยว
ใช่เขาทำให้
ผนัง
หมายถึงว่าอย่างนี้ใช่ไหมแม่
แล้วตัวล่ะแล้วตัว
ตักน้ำมาตักน้ำมาแล้วก็เทเทให้ได้ยินเสียงน้ำว่าตัวเองอาบน้ำ
ใช่
ว่าตัวเองอาบแล้ว
อ่า
เอาผ้าเอาเอาน้ำพรมด้วยนะ
อ่าเอาน้ำ
น้ำพรมหน่อย
แต่ผมแห้งนะผมแห้งนะ
ผม
ไม่ไม่ไม่ได้สระผมอะไรเงี้ยก็จะเก็
อ่า
ไม่ได้สระผมอีก
บผมหมายถึงว่าตอนที่ไม่ได้สระผมอะไรเงี้ยก็จะพรมน้ำไปสักพักนึงแม่จะเข้ามาใช่พรมน้ำ
อ่าอ่าอ่า พรมน้ำโอ้พยายามอ่ะ
แล้วไงคุณแม่ก็สังเกต
สักพักนึงแม่ก็จะเดินเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็จับหลัง หลังจะอุ่น
แม่รู้แม่รู้
แม่รู้เลย
รู้
ไอเราคิดว่าเนียนแล้ว
แล้วชอบนี่เลยชอบอย่างเงี้ย ดมจมูก
ถึงขนาดนี้นี่แสดงว่าเป็นประจำเลยสิ
ใช่ใช่เข้าห้องน้ำนะ
จนตอนจนตอนนี้แม่ยังดมแขนอยู่เลย
ปัจจุบันตอนนี้ล่ะครับแม่ตอนนี้ยังอาบไหม
ตอนนี้อ่ะไม่อาบ
ไม่อาบ
แม่แม่เดี๋ยวก่อนแม่อยากอยากรู้เมื่อเช้าอาบมาไหมคะแม่คะ
อาบอาบอาบเมื่อเช้าอาบต้องมาทำงานอาบ
ออกมาทำงานกลัวคนอื่นได้กลิ่นกลัวคนอื่นได้กลิ่น
เห็น แม่ แม่เห็นบอกว่ากลับไปถึงบ้านนอนนี่หน้าเนอก็ไม่ล้างด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้บังคับใช่บังคับอ่ะอ่ะล้างหน้า
เครื่องสำอางสำอางอะไรเงี้ย
อ่
สักรอบนึง
แม่บังคับ
า
ก็ได้แล้วก็มาอ่ะ
เออครับ
เฮ้ยต้องล้างนะโฟกัสเดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะเข้าใจป่ะ
นอนไป แล้วก็แม่ก็จะใช้ ใช้น้ำยาแบบที่ล้างหน้าแบบไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องล้างน้ำอ่ะ
ค่ะ
เช็ดให้
เช็ด
เช็ด
อ่า
ใช่เช็ด
เช็ด
เป็น
ให้เขา
ให้ลูก
ครีมอืม
บางที
ใช่
ทำไมเราเราเรา
หลับๆแล้วก็เช็ดให้เขา
เราชอบสกปรกมาตั้งนานแล้ว
ผมอีก
เฮ้ยแม่พอแล้ว
อะไรผมอีกผมอีกอะไรแม่ผมยังไงผมยังไง
ผมทำไมแม่ผมทำไม
ผมยังไงผม
จะเป็นคนเป็นคนที่ผมสวยมาก
อ่าผมสวย
ตอนนี้ก็สวยนะตอนนี้ก็สวย
ผมจะยาวมันสวยมากแล้วก็แบบ
อ่า
คือคนก็ถามว่าทำยังไงถึงแบบว่าผมสวยขนาดนี้ก็เลยบอกเขาว่าไม่สระผมเจ็ดวัน
ผมสวย อ่า
น่ารังเกียจ
จริงป่ะ
โฟกัสอะ
เคยไม่สับผมผมเจ็ดวันเลยเหรอ
เป็นอาทิตย์
ใช่เพราะเจ็ด
เจ็ดวัน
เดี๋ยวนี้กี่วันเดี๋ยวนี้กี่วันสี่วันไหม
วัน ไม่ สองวันก็ต้องสระแล้ว
พอได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกพอได้กลิ่นแล้วเออซักได้อาสาได้แล้ว
ไม่ ไม่เคยได้กลิ่นหัวตัวเองมีแต่แม่อะไรเงี้ยพ่อชอบดมหัวแล้วแบบอืมสระเหอะ
ซักเออ
อะไรเงี้ยจริง
นี่ถ้าไม่สวยนี่ไม่มีใครเอาเลยนะ
ดีที่หน้าตาดีนะดีที่หน้าตาดีอ่าโอเค
เอาดีหน้าตาดี แล้วปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้ป่ะแม่
อาบน้ำนี่ยังขี้เกียจอยู่แต่ผมไม่ไม่ไม่เป็นแล้ว
เอาอย่างที่
อ๋อผมยังผมสระ
เปลี่ยนแล้ว
ผมนี่พอ
แต่ว่าน้ำ
เดี๋ยวนี้
สระ
ยัง
มันไปสระผมนอกบ้านได้แล้วนะคะมันก็พอสระได้
อ่า
ง่ายหน่อยง่ายหน่อยอ๋อมีแม่คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับลูกบ้างไหมตอนนี้
บ่อยขึ้นใช่
ก็ให้ดูแลตัวเองหน่อยให้เป็นแบบเป็นเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปเขาดูแล
เป็นเหมือนผู้หญิง
รักษาความสะอาดใช่ไหมแม่พูดชัดๆเลยค่ะแม่แม่พูดชัดๆ
เป็นเหมือนผู้หญิง
เป็นเป็นเหมือนเด็กผู้หญิง
ไม่ปกในห้องน้ำก็มีเขียนแปะอยู่โฟกัสอาบน้ำให้สะอาดแปรงฟันล้างหน้าด้วยนะ
อืม
จริงอ่ะ
ในห้องน้ำ
น้ำเลย
จริง
ในห้องน้ำคุณแม่เขียนไว้เลย
ในห้องน้ำใช่ โดยเฉพาะน้องโฟกัส
โฟกัส
โดยเฉพาะน้องเหรอฮะ
โดยเฉพาะน้องโฟกั อ่าโฟกัสบ้างเขาฟัพูดพูดถึงคุณแม่บ้างค่ะ
ก็ อยากให้แม่ดูแลสุขภาพค่ะ เพราะว่า
แม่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 บอกเออโฟกัสบอกเดี๋ยวก็อยากให้แม่เหมือนกันอาบน้ำบ้างนะ ที่บ้านเนี่ยมิเตอร์น้ำสิบห้าบาท อ้าวไอ้กระเป๋ามาถามว่าที่บ้านไม่ใช่น้ำบ้างเลยเหรอ
ไม่
อาจจะอะไรยอมบอก
คุณแม่ว่าอะไรคะ
อยากให้แม่เขาดูแลสุขภาพค่ะ เพราะว่าเหมือนแม่เขาแบบไม่ค่อยหาหมอไม่ค่อยตรวจสุขภาพอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็อยากให้ดูแลสุขภาพค่ะอืม
แต่แม่เขาสุขภาพดีนะเพราะเขาอาบน้ำประจำ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ยาสีฟันซอล
กุลิโก
โรซ่า
ก๊าซหุงต้มปตท
ข้าวไทยตราพันดี
น้ำหอมปรับอากาศเดลิเฟช
โออิชิกรีนที
บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
ดัชมิลซีเล็คเต็ด
นิสสันอเมร่า
เมืองไทยประกันชีวิต
เปาเอ็มวอชลิควิด
แบรนด์ลังนกแท้
ธนาคารกสิกรไทย
และขอบคุณเสื้อผ้ากุ้งจากมาร์คแอนด์สเปนเซอร์แล้วก็เครื่องประดับจากนูแอนนกค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บัวลอยเดี๋ยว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 นี่จะไปเป็นเงาเสียงแอดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับพี่น้อง
นะโอเค
แต่งตัวเดียวไม่พอ
ทำไม
มีแดนเซอร์
หนูชั่วไหม
เอาชั่วเลย ชั่วอะไร
โอ้คุณแม่นี่ตลกอันเนี้ย
ตลกดิไม่ตลกได้เหรอ
แม่เราไปอยู่วงเดียวกันดีกว่า
ถ้าใส่ตำแหน่งนี้ไปแล้วคุณจะรุ่งโรจน์
จานนี่คิ้วหรือเขาอาจารย์
อย่างนี้ก็โอเคนะอาจารย์นะ